Morning ตอนเช้าค่ะวันนี้ เราจะไปรับเพื่อนสนิทที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปเที่ยวกัน สังคม มอมเมาเยาวชนอ่อนแอ เมื่อกี้เห็นอะไรตัวดำๆ
มันไม่ขึ้นรถเหรอ
นึกว่าเพื่อนนะคะที่ไหนได้ หมาอยู่ไหนแล้ว ไหนเมื่อกี้อะไรตัวดำๆเนี่ยคุณนึกว่ามึงกูเลยชี้ว่าเนี่ยมึง
กูบอกแล้วอย่าถ่ายเดี๋ยวจับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ลันดันเอามีแต่ของกูนั่นแหละ ถึงแล้วนะคะทุกคน ปั้น เปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่า ถ่ายรูปยากเกินค่ะมันยากเกินเพราะแน่นตัวแน่น เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปใหม่ ประชาชน ทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อแหละเพราะว่าอะไร
มีหลอด
<laughs>
คู่เรา
ก่อนเคยคิดว่าตัวเองไม่ได้ฤดูสมบูรณ์เหมือนใครใคร แต่มาวันนี้ก็เพิ่งเข้าใจ ไม่มีใครไหนจะถูกใจคนทั้งโลก อย่างดอกไม้ที่ราคาแพงก็เหี่ยวเฉาถูกแมลงกัดกินได้เหมือนกัน หรือเป็นดอกไม้อยู่บนภูเขาสูงชัน พอผ่านนานวันก็ร่วงโรยลงสู่พื้น บางสิ่งนั้นฉันเคยว่าดี พอผ่านนานปีก็มีอื่นใดมาทดแทน
อุ้ยดอกอะไรน่ารักจัง
อย่างคนเราวันนี้
ดอกอะไรน่ารักจัง อีสวย
แดง
แมลงเต่าทองเหรอแมลงเดย์
No
แมลงเต่าแดง
แรงเรด
<laughs> ทุกคน มันในกล้องเห็นไหมเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยเห็นป่ะมันคืออะไรอ่ะ
มึงอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่มันน่างงมาก
<laughs> มันคือมันคืออะไรปะราคาคิดดีแล้วเด็กวิทย์คณิต
ปลุกปลา
<laughs> เฮ้ย วันนี้โชคดีอ่ะ วันนี้โชคดีมากเลยนะคะทุกคน เราได้เห็นพระอาทิตย์โชคดี เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่อะไรสุริยุปราคาอะไรไม่รู้ มีผีเสื้อด้วย เขาบอกว่าถ้าเราอยู่กับใครแล้วผีเสื้อบินผ่านอะ เราคือเนื้อคู่ ไม่อยากเป็นเนื้อคู่มึงเลยบีบผีเสื้อตายดีกว่า อุ้ยแต่ว่ามีแมลงวันนะ เราอยู่ที่ภูตะลึงคาเฟ่นะคะทุกคน ใหญ่มากหู ตอนเนี้ยแบบปวดขี้นึง มีอะไรนะ ไหน เฮ้ย นี่ทุกคนดู เราจะไปสั่งอาหารเราจะไปขี้ก่อนได้ไหมว่าท้าเข้าห้องน้ำอ่ะ นี่เราเข้ามาแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเข้าห้องน้ำมานานมาก สวยมากข้างในสวยมากดู ดูดู
เกินไป
ดูวิวดิทุกคนมันเกินอ่ะ มันดีมาก เมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมานะคะ เพื่อนก็ไปเฝ้าแต่ว่าออกไม่เยอะ พอเพื่อนออกปุ๊บ ก็กำลังจะออกแหละ คนเข้าต่อประกบสองข้าง คิดอะไร เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทุกคนมันฟินตรงที่ว่าเราอะนั่งกินแล้วเราก็จะมองวิวอย่างนี้ ฟินไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ฟินไหมคะ
แพงถ้าแม่ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วแพงอยู่ข้างล่างอุ้ย น่าเกลียด
โอ้ยนี่ก็จะขึ้นกรงอย่างเดียวเลยเป็นอะไรเอ่ย
เอามันเป็นจุดนะ
งง อืม เออไม่ไม่ออก ว้าย อะไร แต่มันเอ้ยมีลิงอะมีลิงอะ อาจุมาอาจุมาไปค่ะ
จุ๊บว่าขาสั่นนะ
อ่าแล้วปั้นไปไหนโดดไปแล้วเหรอ
ขายปั้นอ่ะ น่ากลัว
ว้าว เฮ้ยฮัน ฮัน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  นี่มันคือสิ่งที่หวาดเสียวติดอันดับปะเนี่ย หุย วิวดีมาก เออแต่ขาเริ่มสั่นแล้วเหมือนกันอ้าย โอ๊ย ตกใจหมด ตกกลุ่มหักขึ้นบ่ไหว ทุกคนดูวิวสามร้อยหกสิบองศานะ มันแบบ มันเกินไปปะ มันเกินไปแล้ว เฮ้ยรู้สึกดีมาก <laughs> ฮาน ฮาน วิสวยนะเอาดีถ้าไปยืนอ่ะจะโดนจิกหรือเปล่า ฉันไม่อยากโดนจิก ฮาน ฮาน ลงมากไหน ลงมากไหนแต่นั่งนี้ไหนป้าบอกรู้เรื่องอ่ะ
ไหนขอมือหน่อยหลงนิ่งขอมือ แน่แน่
เฮ้ ยอย่างเก่ง
ไหนขออีกข้างหนึ่ง
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
โอ้ยโอ้ยไหน
เราจะลา ลาหมา บ๊ายบายไว้ว่าก่อนแหละอี
อี เจอกัน
บายเลยก่อนดี
ค่อยๆเจอกัน
เออเราจะไม่เต้นจัดจารี ว้า มึงทำท่านี้พร้อมกันที่หันมาแล้ว <laughs> ซาลีบาบันซาลีบาบันบ๊ายบาย
เจอกันขี่รถดีๆถึงบ้านเราบอกด้วย
เออ <laughs>
ปาให้กูขึ้นรถไปด้วยปะ
ไม่ต้องบ๊ายบายไปแวะกินส้มตำข้างบ้านมึงด้วยแล้วบอกด้วยว่าปีหน้าอร่อยไหมได้มาโอเคบ๊ายบาย
โอเค